สวัสดีครับ อาจจะ flex training studio dot com นะครับ ก็ เข้าสู่เนื้อหาเลยแล้วกันนะครับ ยืดกล้ามเนื้อมีกี่แบบแล้วก็เหมาะกับใครบ้างนะ ทีนี้เนี่ยก่อนที่จะรู้ว่าเฮ้ยมันมีกี่แบบเนี่ยเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับกลไกในการรับรู้ในการยืดเหยียดของเราก่อนนะครับ เริ่มต้นเริ่มต้นโดยการยืดกล้ามเนื้อไม่ว่าจะท่าไหนก็ตาม สมมุติเรามีการยืดกล้ามเนื้อเกิดขึ้นนะมันมีการคลายกล้ามเนื้อเกิดขึ้นนะครับ <coughs> ร่างกายของเราเนี่ยมันจะมีการรับรู้นะครับในส่วนของการยืดเหยียดเขาเรียกว่า stretch receptor stretch receptor อยู่ตรงไหนมันอยู่ในมันอยู่ในกล้ามเนื้อของเราแหละนะครับแต่ตัวที่ รับรู้เนี่ยมันก็คือตัว muscle spindle muscle spindle เนี่ยมันจะ คล้ายๆกับกระสวย ที่อยู่ในกล้ามเนื้อเมื่อมันมีการยืดเหยียดที่มากเกินไปหรือว่าเริ่มมีการยืดเหยียดมากขึ้น มันก็จะมีเส้นใยประสาทที่เชื่อมต่อกับ muscle spindle เนี่ย มันทำหน้าที่ในการส่งสัญญาณไปที่ spinal cord หรือว่าไขสันหลัง เมื่อไขสันหลังเนี่ยรับรู้แล้วว่าเฮ้ยมันมีการยืดเหยียดที่เริ่มมากเกินไปแล้วนะ เขาก็จะส่งสัญญาณกลับ เกิดเป็น reflection ว่าหดกลับมานั่นเองนะครับทีนี้ <coughs> อันนี้เป็นแบบว่าเข้าใจง่ายๆแต่ว่าถ้าใครอยากที่จะรู้ ในเชิงลึกที่ละเอียดมากกว่านี้นะครับจริงๆผมทำคลิปไว้แล้วนะครับจริงๆอันนั้นอ่ะมันเป็นมันเป็นตอนแรกอันนี้จะเป็นตอนที่สอง <laughs> แต่ว่าไม่ได้บอกลืมชื่อมันชื่อว่ายืดกล้ามเนื้อก่อนหรือหลังออกกำลังกายดีอ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวผม ฝังลิงก์ไว้ให้นะครับก็ไปกดดูต่อตรงนั้นได้เลยอันเนี้ยลึกแล้วก็สนุกสนุกอ่ะโอเค อันเนี้ยเรารู้ละ กลไกในการยืดเป็นยังไงนะครับจริงๆมันมีกลไกในการคลายกล้ามเนื้อด้วยนะแบบว่าแบบว่ายืดมากเกินไป หรือว่า หดตัวมากเกินไปอะไรพวกนี้นะครับก็อยู่ในคลิปนั่นแหละคลิปคลิปตอนแรกของผมนี่แหละอ่ะทีนี้เนี่ยการยืดมีทั้งหมดกี่แบบ มีทั้งหมดสี่แบบ มีทั้งหมดสี่แบบนะครับแบบแรกเนี่ยเขาเรียกว่า static stretching static แปลว่าหยุดนิ่งอยู่กับที่อะไรเงี้ย static stretching มันคือการยืดเหยียด โดยที่เราไม่มีการเคลื่อนไหวเข้ามาเกี่ยวข้องสมมุติว่าเรายืดไป แล้วก็เมื่อถึงจุดตึงตัวใช่ไหม เราก็เกร็งค้างไว้สักสิบวินาทีสิบห้าวินาทียี่สิบวินาที whatever แล้วแต่ พอถึงจุดที่เราอ่ะโอเคพอแล้วแล้วก็คลายตัวคลายมัดกล้ามเนื้อกลับมานะครับข้อดีของ static stretching เนี่ยก็คือมันจะ ยืดเหยียดที่ไหนก็ได้มันมันจะค่อนข้างสะดวกคล้ายๆกับการทำโยคะที่บ้านอะไรแบบนี้แหละอ่ะทีนี้ แบบที่สองแบบที่สองจะเรียกว่า dynamic stretching dynamic stretching เนี่ยมันจะมีการเคลื่อนไหวเข้ามาเกี่ยวข้องละจะต่างกับ static stretching แล้วนะ dynamic stretching จะมีการเคลื่อนไหวเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็จะมีการทำงานของกล้ามเนื้อร่วมกันและมักจะเป็นมัดคู่ตรงข้าม นะครับ มักจะเป็นมัดคู่ตรงข้าม อย่างเช่น walk lunge นะครับ การ walk lunge เนี่ยมันเป็นการก้าวใช่ไหมก้าวปุ๊บแล้วก็ย่อลง ในจังหวะที่ย่อลงเนี่ยมันจะมีกล้ามเนื้อกลุ่ม gluteus maximus หรือว่าก้นนะครับ มีการคลายตัวนะครับเกิดขึ้นแล้วก็ส่วนของต้นขาหลังมีการคลายตัว ในขณะที่ต้นขาหน้ามีการหดตัว อ่ามันก็จะมันก็จะทำงานมัดตรงข้ามกัน ทั้งคู่นะครับเขาเรียกว่า antagonist แล้วก็ agonist นะครับฟังผ่านๆเอาเป็นว่าเอาเป็นว่า เมื่อมันมีการเคลื่อนไหวเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วมีการยืดเหยียดด้วย มันจึงมักจะ เอามาใช้สำหรับการ warm up ได้ดีนะครับทำให้เครื่องเราร้อนขึ้นนะครับ อบอุ่นร่างกายเพื่อที่จะเตรียมพร้อมเข้าสู่การฝึกแบบเข้มข้นหรือจริงจังนะดังนั้น Dynamic Stretching เนี่ยก็ค่อนข้างดีนะ ก็ค่อนข้างเหมาะในการที่จะเอามาใช้ก่อนที่เราจะออกกำลัง การยืดแบบที่สามนะครับ คือ พี เอ็น เอฟ stretching พี เอ็น เอฟ stretching เนี่ยมันย่อมาจาก proprioceptive neuromuscular facilitation stretch ฟังดูโคตรยาว พอแปลเป็นไทยก็อาจจะดูงงๆอ่ะเป็นไทยมันก็คือการยืดในลักษณะที่มันมีการกระตุ้นระบบประสาททำงานคู่กับกล้ามเนื้อ โอ้ ฟังดูก็ ก็ดู ยากเหมือนกันเนาะดูเยอะเหมือนกันเนาะแล้วมันยังไงอ่ะ ทีเนี้ยถ้าถ้าพูดอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกว่ายาก ลองนึกถึง static stretching ก่อนอ่ะขอขอขอย้อนกลับไปที่ static ก่อนนะ static stretching คือการยืดเหยียดเกร็งค้างไว้ถูกไหมทีนี้เนี่ยพอเป็น พี เอ็น เอฟ stretch เนี่ยเราจะเพิ่ม โหลดหรือว่าเราใส่เราใส่แรงต้านสู้กับการที่มีการยืดเหยียดเกิดขึ้นนะครับนั่นเท่ากับว่านั่นเท่ากับว่า พี เอ็น เอฟ stretching เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องมีผู้ฝึกร่วม หรือว่าคนที่จะช่วยเรายืดเหยียดนิดนึง ยกตัวอย่างสมมุติว่าเราจะยืดต้นขาด้านหลังละกัน หรือว่ายืดน่องอะไรพวกนี้นะครับ เรานอนราบนะครับ นอนหงายราบ แล้วก็ให้เพื่อนของเราเนี่ย <coughs> จับขาข้างนึง แล้วก็พยายามดันไปข้างหน้า ให้ได้ เก้าสิบ องศา เป็นแนวตั้ง เก้าสิบ องศา จะได้หรือไม่ได้ไม่รู้ แต่ว่าเมื่อถึงจุดที่กล้ามเนื้อตึงตัวอ่ะถึงจุดที่ต้นขาหลังกับน่อง <coughs> เริ่มตึงตัวเกิดขึ้น เราจะออกแรงในการต้านกลับ เราจะออกแรงในการต้านกลับ สมมุติเพื่อนเพื่อนเราจะดันมาอย่างนี้ใช่ไหมเราก็จะพยายามที่จะกดขาลงมาอ่ะประมาณนั้น ทีนี้ <coughs> การทำแบบนี้ พี เอ็น เอฟ stretching เนี่ย แล้วมันเกี่ยวพันยังไงกับระบบประสาท มันเกี่ยวพันกันตรงที่ มันเกี่ยวพันกันตรงที่เเราจำเรื่อง muscle spindle ได้ใช่ไหมในตอนแรกนะครับ แล้วถ้าใครไปไปดูคลิปก่อนหน้านั้นอะของผมอะที่เกี่ยวกับ muscle spindle เนี่ยแล้วมาฟังอันเนี้ยจะเข้าใจมากขึ้นอีก โอเค <coughs> muscle spindle เนี่ยมันเป็น stretch receptor ถูกไหม ฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีการยืด เกิดมากขึ้นในช่วงที่มันมีการรับรู้ว่ามันจะไม่ไหว พอเราใส่โหลดเข้าไป มันจะสร้างการรับรู้ให้กับ muscle spindle ว่า เฮ้ย มันสามารถต้านได้มากกว่านี้ว่ะ มันสามารถต้านได้มากกว่านี้ ฉะนั้นเนี่ย พี เอ็น เอฟ stretching เนี่ยข้อดีของมันคือ มันจะทำให้เราเนี่ยมีการยืดเหยียดที่มากกว่าการยืดเหยียดแบบ static stretching หรือ dynamic stretching นั่นเอง แต่ข้อเสียของมันคืออะไรวะ มันต้องมีคนช่วยประกอบเราด้วย <laughs> อันเนี้ยมันจะเป็นการยืดเหยียดที่ที่ ยืดเหยียดได้แทบจะมากที่สุดละ มันจะช่วยเราได้มากที่สุดละ โอเค การยืดแบบที่สี่ ballistic stretching ballistic stretching เนี่ย มันเป็นการยืดเหยียดแบบไหน โอเค ballistic stretching เนี่ยมันจะ คล้ายๆกับ dynamic stretch ตรงที่มันมีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้น แต่ แต่มันจะมี impact หรือมี snap หรือ jerk หรือเอาง่ายๆเลยมันคือมันจะมีแรงกระชาก แรง แรงกระตุกในจังหวะสุดท้ายของ end range หรือของมุมการเคลื่อนไหวข้อต่อเสมอ อ่ะเสมอนะครับ เพื่อที่จะ สร้าง reflection อีกแล้วนะ reflection ให้กับ muscle spindle แต่นะมีแต่ ข้อเสียของมันก็คืออะไรรู้ไหม เมื่อมันมี impact เกิดขึ้น เมื่อมันมีแรงกระตุกแรงกระชากเกิดขึ้น ในจุดสุดท้ายของมุมมัดข้อต่อในการเคลื่อนไหว มันจะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ง่าย มันจะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ง่าย ยกตัวอย่างอย่างเช่นท่าไหนเป็นท่า อันนี้การท่าแกว่งแขนอย่างเงี้ย เร็วๆไหล่มีการยืดเหยียด แล้วมันมีแรงกระตุกกระชากในจังหวะสุดท้าย มันทำให้เราอ่ะบาดเจ็บได้ง่าย แต่มันก็จะดีสำหรับการ warm up ในกลุ่มนักกีฬา เช่นเดียวกัน มันจะไม่ดีถ้าสมมติว่าในกลุ่มนักกีฬานั้น หรือคนที่มีอาการตึงตัวมากเกินไป มาใช้ ballistic stretching อืม ฉะนั้นเนี่ย เราจะเริ่มเข้าใจแล้วว่า เออ การยืดแม่งมีมีตั้งสี่แบบ แต่ละแบบเหมาะกับอะไรบ้าง อ่ะ สรุปให้อีกทีหนึ่ง ballistic stretch ข้อดี ทำที่ไหนก็ได้ ฝึกง่าย แต่การยืดเหยียดเนี่ย มันจะต้องใช้เวลา พอสมควร คำว่าใช้เวลาพอสมควรหมายถึงว่า กว่าเราจะยืดเหยียดได้ดีเนี่ย ใช้เวลามากกว่าอันอื่นๆอ่ะ การยืดแบบที่สอง สรุป การยืดแบบที่สองเนี่ย dynamic stretching เนี่ย มันจะดีในกรณีที่เรา เอามาใช้ในการ warm up ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็มันจะทำงานมัดคู่ตรงข้าม ฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นใน การการยืดแบบหรือการเคลื่อนไหวแบบ functional ก็คือมีการใช้ มัดตรงข้ามมีใช้ กล้ามเนื้อหลายส่วนเข้ามาประกอบดังนั้นอันนี้มันเหมาะกับการ warm up ได้ดีทำให้กล้ามเนื้อร้อนเครื่องร้อนทำให้เรา พร้อมสำหรับการเคลื่อนไหว ในการฝึกจริง นะครับ อันนี้ก็ดี แล้วลดการบาดเจ็บข้อต่อด้วย เวลาเราฝึกจริงนะครับ อ่ะ สรุป ของ พี เอ็น เอฟ stretching การยืดแบบที่สาม ก็คือ <coughs> การยืดแบบที่สามเนี่ยมันจะเป็นการ ทำงาน อ่ามันจะเป็นการกระตุ้นการทำงานของระบบประสาทกับกล้ามเนื้อให้รับรู้ว่าเออ เราสามารถทนแรงยืดได้เพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเราใส่โหลดเข้าไปใน จุดตึงสุดของมัดกล้ามเนื้อ ฉะนั้นข้อดีของมันก็คือมันยืดได้มากกว่าการยืดแบบอื่นๆสรุปการยืดอันที่สี่ ballistic stretching ballistic stretching ข้อดีของมันก็คือ มันดีกับการ warm up มันดีกับการ warm up นะครับแต่ข้อเสียของมันก็คือว่ามี impact สูง คนที่มีอาการตึงตัว เยอะๆอาจจะบาดเจ็บตามข้อต่อได้ง่าย ฉะนั้นเรารู้แล้ว เรารู้แล้ว มันเป็นอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นทุกคนสามารถเริ่มต้นได้ที่อันนี้เลยทุกคนนะสามารถเริ่มต้นได้ที่ static stretch ก็ถือว่าคลิปนี้นะฮะก็น่าจะให้คำตอบเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับก็ขอให้สนุกกับการออกกำลังกายนะครับเห็นผลกันทุกคนบ๊ายบาย